สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับแก้วกาวันนี้แก้วมีสูตรปล้นบ้านสิบมานำเสนอกันนะครับโดยสูตรที่ใช้จะเป็นการใช้มังกรน้อยสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ฐาน clan และเวลาที่เราอัปเกรด King Queen ก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ปล้นได้เป็นอย่างดีเลยเดี๋ยวแก้วจะมาแนะนำนะครับว่ามีมีตัวอะไรบ้างโดยถ้วยที่เราอยู่ครับเราจะอยู่ถ้วยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วยนะครับแต่ผู้ชม บ้านยังไม่ใช่บ้านสิบตันครับก็สามารถที่จะลดถ้วยลงไปได้นะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ครับประมาณนี้ก็จะเจอบ้านร้างบ่อยๆนะครับแล้วเราสามารถที่จะปล้นได้ดีเลยเอาล่ะฐานที่ใช้นะครับก็จะเป็นการใช้มังกรน้อย ยี่สิบสี่ ตัวนะครับน้ำยาที่ใช้ใช้เป็นแช่แข็ง สิบเอ็ด ขวดนั่นเอง King Queen ก็ถ้าอัปเกรดอยู่ไม่ต้องใช้นะครับแต่ถ้าติดไปด้วยก็สามารถที่จะใช้เก็บเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันนะครับโอเคแก้วจะกดหาแบบสดๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชมนะครับได้ดูกัน บ้านที่เราจะหานะครับก็จะหาเป็นบ้านร้างครับบ้านร้างดูยังไงเดี๋ยวเราจะหาบ้านก่อนครับว่าบ้านไหนคือบ้านร้างครับโอเคสักครู่หนึ่ง ก็อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะหาบ้านครับเราจะหาบ้านร้างคือเราตีได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเก้าบ้านสิบนะครับไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันเป็นบ้านเก้าอ่ะเสียศักดิ์ศรีนะครับลงไปตีบ้านเก้าตีเลยนะครับอย่าอย่ารอช้านะครับเราต้องฟาดเรียบนะครับฟาดเรียบโอเคบ้านนี้นะครับก็คล้ายๆกับบ้านร้างเนาะอาจจะร้างไม่สุดครับแต่ก็ได้อยู่การดูบ้านร้างนะครับให้ผู้ชมนะครับสังเกตง่ายๆเลยที่ขุดเจาะน้ำม่วงมันจะเป็นสีชมพูเปล่งๆเข้มๆเลยนะครับแล้วก็ตรง ตรงที่ขุดเจาะทองคำนะครับมันจะมีรถเข็นอยู่ด้านหน้านะครับนี่แล้วก็น้ำดำนะครับมันจะมีน้ำดำอยู่การที่เราจะเข้านะครับเราจะเข้าง่ายๆเลยแก้วจะเล่นโดยที่ไม่ใช้ King Queen ครับก็ปล่อยมังกรน้อยไปหนึ่งตัวครับเราอย่าปล่อยใกล้กันนะครับเพราะตอนนี้นะครับมังกรน้อยโจมตีอยู่ตัวเดียวมันจะงองแงและจะโจมตีเร็วขึ้นหนึ่งเท่านะครับโอเคเนี่ยถ้าแก้วปล่อยไปใกล้ๆหนึ่งตัวครับมันจะไม่เป็นตัวสีม่วงครับเนี่ยมันจะตีตีเร็วตีเร็วช้าลงนะครับก็คือตีเท่าเดิมนะครับปกติของมันแต่ถ้าเราอยากจะให้มันห่างกันครับเนี่ยมันจะโจมตีเร็วขึ้นก็ถือว่าดีเลย จากนั้นก็ดูที่ขุดเจาะอันอื่นครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็ปล่อยไปอ่ะแก้วซูมออกหน่อยเนาะคือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายๆนะครับผู้ชมอาจจะเบื่อครับแต่ว่ามันเป็นสูตรปล้นที่ดีนะครับและคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องลงมังกรน้อยหมดเลยนะครับเราผลิตมา ยี่สิบสี่ ตัวลงแค่ สิบห้า ตัว ยี่สิบ ตัวก็ได้เหมือนกันถ้าเหลือก็เก็บไปใช้ตาต่อไปส่วนน้ำยาแช่แข็งนะครับอันนี้เดี๋ยวแก้วบอกครับว่าใช้ยังไงเราจะปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับด้านขวา ก็จะปล่อยลงไปแล้วก็มีตรงนี้นะครับในนี้เลยอย่างนี้นะถ้าป้อมพูมันยิงมาถึงนะครับเราสามารถที่จะแช่แข็งเข้าไปได้นะครับหรือผู้ชมอาจจะแช่ป้อมธนูก็ได้นะครับที่มันยิงมาก็จะช่วยได้ให้มังกรน้อยนะครับไม่ไม่ตายลงไปนั่นเอง เราอาจจะปล่อยลงไปเพิ่มนะครับอีกหนึ่งตัว โอเคตอนนี้นะครับน้ำดำก็ได้มาเกือบหมดแล้วนะครับน่าจะเหลือด้านล่างแก้วคิดว่าแก้วจะเอาน้ำดำนะครับก็เดี๋ยวแก้วขอดูก่อนนะครับว่ามันมีที่ขุดเจาะน้ำดำไหม น่าจะพังหมดแล้วเนาะเราจะเข้าด้านล่างกันนะครับก็ปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับหนึ่งตัว แล้วก็อาจจะแช่ไปที่ ตรงนี้เลยนะครับที่ป้อมพุป้อมธนูนะครับแช่ลงไป แล้วก็จะโจมตีกับนี่เลยท่านชมมีผู้กล้าอยู่นะครับก็สามารถที่จะปล่อยลงมาได้แล้วชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะดันถ้วยขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อเราปล้นแล้วเสียถ้วยนะครับก็สามารถที่จะปล่อยมังกรน้อยที่เหลืออยู่นะครับเก็บเปอร์เซ็นต์ด้านนอกเพื่อให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งดาวเราก็จะได้โบนัสนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่เสียถ้วยนั่นเองเดี๋ยวแก้วขอเอาถ้วยละกันก็จะปล่อยลงไปด้านบนครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็คิดว่าปล่อยลงไป ที่ตรงนี้เลยนะครับที่ปูเดนเลยนะครับนี่ใจกล้าโอเคสี่สิบแปดแล้วนะครับสี่สิบแปดแล้วเราจะรออีกนิดนึงแล้วก็สี่สิบเก้านะครับน่าจะได้ห้าสิบถ้าเราปล่อยคิงควีนลงไปก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับว่าสุดนี้ปล้นง่ายจริงๆสามารถที่จะปล้นได้นะครับมาดูกันว่าตานี้แก้วได้เท่าไหร่ แก้วได้มาทั้งหมด สามแสน ทองคำนะครับแล้วก็น้ำม่วง สามแสนสอง ครับน้ำดำอีก สามพัน หยดครับถือว่าเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับแก้วเห็นว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน มันก็ไม่ร้างเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้มาเก็บทรัพยากรนะครับซึ่งอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับมันจะเข้มเข้มแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็ที่ขุดเจาะทองคำนะครับก็จะมีทองคำอยู่ด้านหน้า อย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยก็เลือกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเข้ายังไงผู้ชมจะเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ได้เลยตรงนี้นะครับถ้าเราจะประหยัดเราสามารถที่จะปล่อยมังกรน้อยไปหนึ่งตัวด้านซ้ายหนึ่งตัวนะครับพอมันพังที่ขุดเจาะด้านด้านซ้ายแล้วนะครับมันจะไปด้านขวาต่อเห็นไหมครับว่าเราลงแค่ตัวเดียวได้ถึงสองที่ขุดเจาะเลยอันนี้ก็ง่ายๆเนาะก็ไม่มีอะไรยากนะครับพอเข้ามาด้านในแก้วก็จะให้มันโจมตีกับที่ขุดเจาะน้ำดำนะครับโอ้ยไม่พังลงไปนะต้องปล่อยไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็สามารถที่จะพังได้เนาะจากนั้นครับเรามาด้านซ้ายนะครับก็จะโจมตีเข้าไปที่ที่ขุดเจาะทองคำและที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับก็ค่อยๆปล่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับสามารถที่จะเล่นได้เราปล่อยลงไปด้านล่างอีกหนึ่งตัวเลย แล้วก็ตรงล่างนะครับก็จะปล่อยลงไปหนึ่งตัวกลับมาที่ด้านนี้นะครับอ่ะปล่อยไปตรงนี้ละกัน ก็จะเข้าไปนะครับชมอาจจะบอกว่าโอ้โหสุดนี้ง่ายจริงๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ใช่ครับเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าสูตรมันไม่คิดอะไรเลยนะครับคือถ้าคุณผู้ชมจะปล้นครับก็ก็เลือกเอานะครับว่าจะปล้นยังไงผู้ชมจะปล้นง่ายๆแบบที่แก้วปล้นตอนนี้มันก็ปล้นได้ดีปล้นได้ไวนะครับสามารถที่จะฟาร์มได้ไวเลยและเราไม่ต้องมาวางแผนมากมายนะครับแต่ผู้ชมบางท่านก็อาจจะ advance หน่อยเนาะใช้สูตรหนักๆเลยนะครับอย่างเช่น Queen Walk Miner หมูป่านะครับหรือว่า Queen Charge มังกรครับเพื่อที่จะได้สามดาวด้วยอันนี้ก็ก็ได้เลยนะครับแต่ แก้วก็แนะนำนะครับว่าถ้าจะปล้นง่ายๆ ใช้สูตรพวกนี้ก็ได้นะครับ พอเราบ้านแข็งๆแล้วนะครับ ค่อยไปใช้สูตรโหดๆก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แก้วไม่ได้ชี้นำนะครับว่าว่าจะต้องเล่นยังไงนะครับ เล่นแบบไหนก็ได้นะครับ ที่คุณชมเล่นแล้วมีความสุขนะครับ ก็เล่นแบบนั้นเลย โอเค มันมาสามตัวตรงเนี้ยไม่มีใครงงแงเลยนะครับ ก็จะตีอย่างช้าเลย <laughs> เท่ากับว่าสองตัวนะครับ เหมือนตีหนึ่งตัวตอนงงแง แล้วก็ด้านขวามือนะครับ มีไหม ตรงนี้นะครับหนึ่งอัน ก็จะโจมตีเข้าไป แก้วไม่ได้เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก้วหวังเพียงแค่ได้ทรัพยากรครับ เยอะที่สุดเลย อันนี้แก้วก็เป็นไอเดียเนาะ ประมาณนี้นะครับ แก้วจะแนะนำว่าถ้าชมอยากจะให้ถ้วยขึ้นนะครับ ก็ตีให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอถ้วยมันขึ้นไปถึงหลีคิดตัน เราก็ตีไม่ต้องเอาดาวนะครับ ตีเอาเอาทรัพยากรอย่างเดียว แล้วก็ลดถ้วยลงมานะครับ เหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ค่อยดันขึ้นไปใหม่ ประมาณนี้ เราก็แพ้ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ทรัพยากรที่เราได้นะครับ มันเยอะ มันเยอะมากกว่าที่เราจะไปเอาโบนัสอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าได้โบนัสก็ดี เอ๊ะ ยังไง โอเค แกได้มา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็กดออกเลย เราได้ทองคำนะครับ มาทั้งหมด ห้าแสน เหรียญนะครับ แล้วก็น้ำม่วง ห้าแสน หยดครับ รวมทั้งน้ำดำอีก สามพันสองร้อยสี่สิบ หยดนะครับ เป็นอะไรที่บาค่ามากเลย เดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สามกันต่อเลย มาชมตาที่สามกันต่อนะครับ เราเจอบ้านสิบเอ็ดเลยนะครับ ก็เป็นบ้านที่ยังไม่ได้เก็บทรัพยากรนะครับ จะเห็นว่าที่ขุดเจาะนะครับ เข้มๆเลย น้ำม่วงนี่เต็มเป่งเลยนะครับ ตอนนี้แก้วขอใช้ King Queen ครับ จะได้ให้ชมนะครับ บางท่านที่มี King Queen อยู่นะครับ แล้วอยากจะรู้นะครับว่า เออ เราจะใช้ King Queen ได้อย่างไรบ้างครับ ก็แก้วอาจจะปล่อย King Queen ครับ ไปได้หมดเลย ด้านล่างครับ ปล่อยไปโจมตีกับน้ำดำ โจมตี Queen ก็ได้เหมือนกันครับ หรือจะให้มันไปโจมตีป้อมอินซีก็อาจจะยากหน่อย แต่ก็เป็นอะไรที่เราวางแผนได้นะครับ หรือว่าจะเข้าที่ทรัพยากรด้านบนก็ได้เลยนะครับ เรามี King Queen ช่วยก็ดีนิดนึง โอเค เอาเป็นว่าแก้วจะเข้าด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย แก้วปล่อย King ลงไป ปล่อย Queen ลงไปนะครับ ด้านบน ก็จะโจมตีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนั่นเอง แล้วก็จะช่วยมังกรน้อยลงไปนะครับ คือคุณผู้ชมอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอ พอเรามาปล้นครับ แล้ว King Queen มันหลับนะครับ เราก็ใช้เพียงแค่มังกรน้อยโจมตี แล้วพอ King Queen ตื่น เราก็ใช้ King Queen นะครับ ก็สลับกันไปอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการโจมตีง่ายๆนะครับ ที่ ที่แก้วคิดว่าโอเคเลย ก็จะโจมตีด้านขวามือได้ไหม ไปด้านขวานะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป จุดละตัวสองตัวนะครับ ง่ายๆ สุดนี้นะครับ เราเล่นชิวๆอยู่แล้ว ท่านผู้ชมบูธนะครับ ก็สามารถที่จะปล้นได้ยาวๆเลย ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมกดไม่เจอบ้านร้างเลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับ ว่าเวลานั้นครับบ้านร้างเหลือเยอะไหม มีคนออนเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าเล่นกันเยอะนะครับ ช่วงนั้น มันก็จะหาบ้านร้างยากหน่อยนะครับ อันนี้แก้วเล่นตอนประมาณบ่ายสี่นะครับ บ่ายสี่โมงเย็น ก็ ก็เจอง่ายนะครับแก้วกดไม่ถึงสิบตาครับก็เจอแล้วแต่อาจจะเป็นบ้านสิบเอ็ดบ้านสิบบ้านเก้าบ้างนะครับปนกันไป ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะแก้วว่ามันคุ้มนะครับที่จะเอาสูตรนี้มาเล่น อ่ะเดี๋ยวแกจะลองทำการโจมตีเข้าไปนะครับที่ที่น้ำดำนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคือแก้วก็ไม่ได้หวังว่าจะเอานะครับแต่แต่แต่เราจะลองดูนะครับก็จะทำการโจมตีที่ด้านนอกก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะตัดทาง แล้วก็ปล่อยลงไป โอเคเราเหลืออยู่สิบตัวนะครับป้อมอีซีทำงานแล้วเราปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับเราแช่ไปที่ป้อมพุ ป้อมพุควีนเลยนะครับแล้วก็ปล่อย มังกรน้อยนะครับลงไป เราแช่ไปที่ป้อมพุเลยนะครับแช่ไปที่ป้อมพุปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับปล่อยลงไปเลย แล้วก็ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับน่าจะได้อยู่เนาะมาดูกันว่าแก้วจะได้หรือไม่แช่นะครับแช่ไปที่ป้อมอินซีเลย อันนี้นี่เราใช้ทรัพยากร อ่าเราใช้ทหารและน้ำยานะครับเกือบหมดเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับก็จะโจมตีป้อมพุแช่ไปหนึ่งที โอเคเราเอาป้อมด้านขวาก่อนครับแล้วเราจะเข้าที่น้ำดำเลย ได้ไหม ก็จะเข้าไปนะครับโอเค ป้อมหอคอยระเบิดพังลงไปนะครับเราปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับแล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินทรีเลย เท่านี้ก็น่าจะได้เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หมดหรือเปล่าเราปล่อยอีกตัวลงไปเลยนะครับแล้วก็แช่แช่อ่าแช่ให้มันหลุดโลกเลยนะครับโอเค อีกตัวมานะครับอีกตัวก็จะไม่งงแงเราแช่ลงไปนะครับ ได้หมดไหม น่าจะหมดเนาะโอเคก็ถือว่าเนี่ยแหละเป็นการแนวทางการปล้นนะครับที่แก้วนำมาฝากกันท่านผู้ชมชอบนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์ให้แก้วได้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะมีเรื่องสอบถามพูดคุยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแก้วยินดีที่จะตอบนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะช่วยตอบก็สามารถที่จะช่วยกันตอบได้นะครับแก้วขอบคุณมากๆเลย ท่านผู้ชมท่านใดนะครับวางแผนจะเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำท่านสามารถที่จะเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ